สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษ จะเป็นไซส์ไหนยี่ห้อไหนกันบ้างนั้น ไปดูกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับยางที่จัดราคาโปรโมชั่นพิเศษ จะเป็นยางยี่ห้อไหนกันบ้างนั้นนะคะ ราคาเท่าไหร่ตามกันไปได้เลยค่ะ ไซส์แรกนะคะเป็นไซส์ หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า นะคะ เป็นยี่ห้อ Dunlop นะคะลาย อาร์ วัน นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่จัดโปรตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อเส้นนะคะ จากปกติ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ถ้าใครสนใจเป็นตัวนี้นะคะ ก็สามารถจองเข้ามาได้เลยค่ะ ค่ะ ส่วนไซส์ต่อไปนะคะ เป็นไซส์ที่สองนะคะ เป็น หนึ่งแปดห้า หกห้า อาร์ สิบห้า นะคะ ตัวนี้เป็น Dunlop ค่ะ ลาย อี ซี สามร้อย บวกนะคะ ลายนี้ก็เป็นลายที่เป็นรุ่นใหม่กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับลายนี้ จากปกตินะคะ ราคาที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ตอนนี้จัดโปรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ค่ะ ส่วนไซส์ที่สามนะคะ เป็นไซส์ หนึ่งเก้าห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า ค่ะ ยี่ห้อ Dunlop เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นลาย อี ซี สามร้อย บวกค่ะ ราคาอยู่ที่เส้นละ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ จากปกติราคา สองพันสามร้อยแปดสิบ บาท เราไม่ขายค่ะ เราขายกันอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ ไซส์ต่อไปค่ะ เป็นไซส์ หนึ่งเก้าห้า หกสิบ อาร์ สิบหก นะคะ เป็น Dunlop เช่นเดียวกันค่ะ เป็นลาย อี ซี สามร้อย บวกนะคะ ในราคาเซลล์สุดๆ คือในราคา สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ จากปกติราคา สามพันสองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ค่ะ ต่อกันเลยนะคะ กับยางรถกระบะนะคะ จะมีไซส์ไหนที่เซลล์บ้างนะคะ ยี่ห้ออะไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่ Goodyear สองศูนย์ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า ค่ะ ตัวนี้เป็นลาย Cargo Max ลายออกใหม่นะคะ จากปกติราคา สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ตอนนี้เซลล์เหลือที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นยี่ห้อที่ทุกคนรู้จักกันดีเลยค่ะ เป็นยี่ห้อ Bridgestone นะคะ ไซส์ที่นำมาจัดโปรโมชั่นนะคะ เป็นไซส์ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า ค่ะ เป็นรุ่น Duravit อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง นะคะ ในราคา สองพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทค่ะ จากปกติราคา สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ไซส์ต่อมานะคะ เป็นยี่ห้อ Goodyear เหมือนกันค่ะ เป็นยี่ห้อ Goodyear นะคะ ในไซส์ สองหนึ่งห้า หกห้า อาร์ สิบหก ค่ะ เป็นลาย Cargo Max เช่นเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะจากปกติราคาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ตอนนี้นะคะจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทต่อเส้นค่ะ ค่ะไซส์ต่อมานะคะเป็นขนาด สองสองห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อ Goodyear เหมือนกันนะคะ เป็นลายใหม่ล่าสุดเลยเป็นลาย Wrangler เอ ที Silent Track นะคะ ตัวนี้เป็นลายลุยนะคะ ในราคาเส้นละ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ไม่ขายค่ะ เราขายกันอยู่ที่ราคา สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ กันที่กระบะไซส์ใหญ่กันบ้างนะคะ เป็นไซส์ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ เป็นยี่ห้อ Goodyear ลาย Wrangler Triple Max นะคะ ตัวนี้ในราคา สามพันสองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ จากปกติราคา สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท เราไม่ขายค่ะ เราขายที่ สามพันสองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะเป็นไซส์กระบะใหญ่เหมือนกันนะคะ เป็นขนาดยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Dunlop นะคะ ลาย เอ พี สองห้า นะคะ ในราคาจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ จากปกติราคา ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะไปต่อกันที่นะคะ ขนาดเดียวกันค่ะ ไซส์ยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ เป็นยี่ห้อ Goodyear ลาย Wrangler เอ ที Silent Track นะคะ ตัวนี้ในราคาจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สามพันแปดร้อยแปดสิบ บาทค่ะ จากปกติราคา สี่พันแปดร้อยแปดสิบ บาทค่ะ สำหรับไซส์นี้นะคะ ก็จะเป็นในอดอก เอ ที เล็กนะคะ แต่เขาบอกว่าเป็นลายที่นุ่มเงียบแล้วก็ทนนะคะค่ะสำหรับไซส์ต่อมานะคะ เป็นไซส์ สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ ค่ะ เป็นยี่ห้อ Goodyear นะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่เส้นละ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ จากราคาปกติ ห้าพันแปดร้อย บาทค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นลาย Official Grip เอส ยู วี ค่ะค่ะ แล้วต่อไปนะคะในไซส์เดียวกัน สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ ค่ะ เป็นยี่ห้อ Dunlop นะคะ ตัวนี้เป็นลาย Gentex พี ที สาม นะคะ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่เส้นละ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ จากปกติ หกพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะค่ะ แล้วก็ยี่ห้อสุดท้ายนะคะที่จัดโปรโมชั่นนะคะ เป็นยี่ห้อ Bridgestone ค่ะ ในไซส์ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ เป็นลาย Dealer เอช ที แปดสี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ราคาเส้นละ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ จากปกติราคาเส้นละ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ตัวนี้นะคะเราจัดโปรเอาใจแฟนพันธุ์แท้ของ Bridgestone เลยนะคะ ส่วนใครสนใจนะคะก็สามารถนะคะจองเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับแฟนพันธุ์แท้ของ Bridgestone นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้นำเสนอโปรโมชั่นนะคะ สุดพิเศษไม่ว่าจะเป็นตัว Goodyear Dunlop หรือว่า Bridgestone นะคะ ส่วนครั้งหน้านะคะ เราจะมีโปรพิเศษอะไรนะคะ ให้ติดตามได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้ค่ะ หรือว่า add ไลน์นะคะ สามารถติดตามเราได้ในคลิปต่อไปค่ะ